สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในกรุงเทพมหานครครับ เห็นไกลๆตรงนั้นสะพานพระรามแปด โอ้บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ มีเรือ เฟอร์รี่ My Smart Ferry ด้านซ้ายมือวัดระฆังโฆสิตาราม ด้านนั้นเป็นราชนาวีสโมสรของกองทัพเรือครับ พาชมบรรยากาศ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เห็นเป็นวัดพระแก้วครับ พระบรมมหาราชวัง บรรยากาศดีจริงๆครับ สวยงามมาก พระบรมมหาราชวังครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา